ขึ้นเขารอบนี้ รู้เลยครับว่า สังขารเปลี่ยนไปเยอะ ครับทุกคน
สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวโลก เจอกับลุงแหวงตูดเหล็กพาเลาะพาแอว แอวกันอายุ60บ่ได้แอวฟั่งตาย อีกแล้วครับ ตอนนี้ลุงแหวงอยู่ที่ถนนหมายเลข108อำเภอจอมทองแม่เสลียงนะครับแล้วก็ตอนนี้ลุงแหวงก็เข้า เดินทางเข้ามาสู่เขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นที่เรียบร้อยได้ประมาณ200 เมตรแล้วครับ เขต อำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ลุงแหวงก็จะมุ่งหน้าตรงไป กางเต็นท์นอนที่ ดอยพุ่ยโค ก็อีกสักพักลุงแหวงก็คงจะต้อง เลี้ยวซ้ายไปตามถนนหมายเลข105แม่ฮ่องสอน แม่สอดจังหวัดตากนะครับ เพื่อที่จะไป ดอยพุ่ยโค จุดชมวิว360องศา หนาวๆแบบนี้นะครับเราจะไปชมทะเลหมอกกันครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนวัดพระธาตุดอยแม่กองมูอำเภอปายถ้ำปลา ที่อ่านมานี่ลุงแหวงไม่ได้ไปสักที่ครับ ลุงแหวงจะ เลี้ยวซ้ายล่องลงไปทางใต้เพื่อที่จะกลับ พัทยา แต่อีกกี่วันไม่รู้ครับก็จะถึงพัทยาครับ ทุกคน ตอนนี้ถึงสามแยก แม่เสลียงแล้วครับทุกคน เดี๋ยว เลี้ยวขวาก็จะไป ขึ้นไป เลี้ยวขวาก็จะขึ้นไปแม่ฮ่องสอน เลี้ยวซ้ายก็จะไปอำเภอสบเมย แล้วก็ จากตรงนี้ไป ดอยพุ่ยโคก็ไม่น่าจะไกลแล้วครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเป็นถนนหมายเลข105นะครับแม่ฮ่องสอน จังหวัดตากครับ ลุงแหวงก็มาถึงตรงสามแยกบ้านแม่ขตวน ฝั่งขวาไปบ้านแม่ขตวนแล้วก็ที่จะไปบ้านแม่สามแลบนะครับแล้วก็ ฝั่งซ้ายที่จะขึ้นไป ดอยพุ่ยโคครับอีกประมาณ ครึ่งชั่วโมง14กิโล นี้อาหาร ลุงแหวงพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าเนาะ ดอยพุ่ยโคอีก14กิโลเมตรครับ ทางช่วงแรก ก็เช่นเดิมครับถ้าอยู่บนใกล้ถนนใหญ่ ช่วงแรกๆมันก็เป็นคอนกรีตแบบนี้แหละครับ แล้วต่อไปเดี๋ยวรู้เรื่องครับ <laughs> ก็เขียวสูงชัน ไปเรื่อยๆครับ รถก็ต้องมีกำลังที่เพียงพอ ถ้ารถไม่มีกำลังที่เพียงพอ ก็ขึ้นไม่รอดครับ ทุกคนครับรู้สึกว่าถนนจะ เป็นคอนกรีตตลอดเลยนะครับเมื่อ5 ปีก่อนที่ลุงแหวงมา มีเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงที่จะ เป็นคอนกรีตสลับทางแดงนะครับตอนนี้ลุงแหวงยังไม่เจอทางแดงเลยนะครับ อ้าวเจอแล้วครับทางแดง สุดแล้วมั้งนี่แบบนี้ สุดหรือยังทางดำ เอ้ย โอ้พูดยังไม่ทันเท่าไหร่เลย เจอทางแดงซะแล้วครับทุกคน <laughs> ยังไม่ได้รับการ ซ่อมแซม ยัง บางจุดยังเป็นร่องอยู่ อ้าว ถึงสามแยก ทางไปพุ่ยโคอีก <laughs> พักรถสักแป๊บก่อนนะครับ สงสารรถครับ รถมันเหนื่อย คนก็เหนื่อยครับ เหลืออีกนิดเดียวประมาณ 4-5 กิโลก็ถึงแล้วครับสิริบอก 4-5 กิโลก็ถึงแล้ว พักสักแป๊บก่อนมีเสียงรถขึ้นมา เสียงมอเตอร์ไซค์ค้างขึ้นมา โอ้ยวันนี้มา3คนด้วย มา3คน เลี้ยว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 โอ้โหสุดยอดเลย <laughs> โอ้โหสุดยอดเลย สวัสดีครับ <laughs> อ๋อเดี๋ยวไปพุ่ยโคเลยครับ พักรถก่อนครับผม โน่นครับยอดโน่นครับ ข้างหน้าลุงแหวงที่ลุงแหวงจะขึ้นไปนอน อึบอึบ อึบ นู่นครับทุกคนยอดนู้นแหละครับที่ลุงแหวง จะต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณ1 กิโล โอ้ ใครขับรถผ่านมาตรงนี้เนาะ ช่วงจังหวะดินสไลด์ลงมาเนาะโอ้โห โคตรจะซวยเลยแหละ ช่วงฝนที่ผ่านมาเนาะ ฝนตกหนัก ปีนี้ฝนตกหนักเอาตอนปลายปี ก่อน ถึงลานจอดรถ ก่อนที่จะขึ้นดอยพุ่ยโคแล้วครับ ดอยพุ่ยโคอีก800 เมตร ครับ ทุกคน เป็นกำลังใจให้ลุงแหวงด้วยนะ มันไม่ใช่800 เมตรธรรมดานะครับ มันเป็น800 เมตรครับ <laughs> ขึ้นเขารอบนี้ รู้เลยครับว่า สังขารเปลี่ยนไปเยอะ ครับทุกคน บวกกับไม่ได้ออกกำลังกายมาด้วยแหละ ไม่ได้เตรียมพร้อมมาด้วยแหละ
แล้วก็มาถึงศาลาหกเหลี่ยมซึ่งเป็นจุดพัก ระหว่างทางก็มาได้ประมาณครึ่งทางแล้วแหละครับทุกคน แต่ก่อนจะถึงครึ่งทางก็พักมาหลายรอบแล้ว ก็ด้วยความเหน็ดเหนื่อยแล้วก็สังขารนั่นแหละ ร่างกายไม่ค่อยไหว ก็พักบ่อยหน่อยครับรอบนี้
ใกล้ถึงแล้วครับทุกคน อีกนิดเดียว ประมาณ20ประมาณ20ขั้น อีกยกเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20
ถึงแล้ว ถึงแล้วเด้อ
มาเที่ยวคนเดียวเหรอครับวันนี้
ครับ ถึงแล้วเด้อ พุ่ยโค พุ่ยโคที่รัก
ขึ้นมาได้สัก
น่าจะได้ไม่ดำน่าจะได้ไม่ดำ
พัก ก็ เจอกับ
อย่างนี้ดิโอ้โหแจ่มเลย
คณะทัวร์สายบุญจากทางภาคอีสานลืม
1 2 3
ถามไปแล้วแต่ลืมจังหวัดอีกแล้วครับทุกคน ก็ได้
1 2 3โอ้แจ๋ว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 
ขอให้ช่วยถ่ายรูป หมู่ให้ก็
เอาเลย
จัดให้เลยครับก็สนุกสนานกันไปตามภาษาก็มีทั้งพระสงฆ์แม่ชีแล้วก็ฆราวาสครับก็สักพัก
ไปเรื่อยๆนะ ตั้งค่าเอาเองนะ ตั้งค่าเอาเองนะ เอา เอา เอา
ใกล้จะมืดแล้วพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว
พอใจหรือยัง เดี๋ยวเอาป้ายด้วยป้ายด้วย
พวกคณะทัวร์พวกเขาก็เดินกลับ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง อยู่งั้นแหละ
ลงไปข้างล่างกันครับลุงแหวงก็
ไม่ต้องไม่ต้อง
ทีนี้ก็
ไม่ใช่เมื่อกี้มันได้อย่างสวยเลยลุกกัน
หา ทำเลกางเต็นท์
พี่ขยับเข้ามาอีกนิดนึง โอเคโอเคโอเค ครบครบ1 2 3ทู่แจ๋ว เอา
เฮ้ยใช่
เอา เอา เอาพอแล้วเดี๋ยวผม
จังหวะที่กำลังถ่ายรูปกันนั้นคณะทัวร์ก็ได้ มองขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็เห็น พระอาทิตย์กับดวงจันทร์มันซ้อนกันอยู่ครับเพราะว่าช่วงเย็นแล้วพระอาทิตย์กำลังจะตก พระจันทร์ก็กำลังจะโผล่อะไรประมาณนี้นะครับก็เลยแตกตื่นกันไปลุงแหวงก็ได้โอกาส <laughs> เดินไปหาฟืนมา เตรียม ที่จะก่อไฟผิงสำหรับคืนนี้ครับคืนนี้ก็มีเพื่อนบ้านอยู่4หลัง4เต็นท์ครับประมาณ6คนตอนแรกก็คิดว่าจะไม่มีใครขึ้นมาแล้วและที่กำลังขมักเขม้นกางเต็นท์อยู่นี่ก็คือ สาวหล่อกับสาวสวยจากจังหวัดลำพูนครับและนี่ก็คือบรรยากาศตอนกลางคืนครับลุงแหวงก็ถ่ายรูปเล่นไปเรื่อยๆ
จุดแรกที่เราจะขึ้นไปดูวิว ดูทะเลหมอกว่ามันจะว้าวไม่ว้าวนะ เราจะขึ้นไปบนหอคอย ที่สามารถดู วิวได้360องศาเลยครับทุกคน ไปตามไปตอนนี้ลุงแหวง ก็เห็นนิดหน่อยแล้วล่ะว่ามันว้าวแน่ๆนะแต่ต้องขึ้นไปดูข้างบนถึงจะได้รู้ว่า คนครับ ทุกคนครับ ว้าวมากครับโอ้โหดูสิทริปนี้แต่เป็นทริปแรกที่ออกจากบ้านมาเกือบจะ20 วันแล้วเพิ่งจะเจอครับ มาดูหมอกประเทศไทยก็พอแล้วครับ ไม่ต้องไปดูหมอกพม่าก็ได้ครับ <laughs> หมอกพม่ามันไปยากครับ กลอเซโล เรามาดูหมอกพุ่ยโคก็พอแล้วครับ โอ้โหอลังการมาก แสงยังน้อยอยู่นะ ดูดาว ถ่ายรูปอยู่นั่นแหละ เอาแล้ว เดินขึ้นมานี่ก็มืดแล้วใช่ไหม โอ้ลมแรงครับทุกคน เสียงลมอาจจะเข้าไปในไมค์เนาะ เรามาดูหมอกฝั่งตะวันตกบ้างครับ สวยงามไหมครับทุกคน โอ้โห หมอกไหลเอื่อยเอื่อยเอื่อย
จุดนี้ไม่มี ถ้าจะให้อลังการตรงนี้ ถ้าจะให้อลังการตรงนี้ต้องมีด้วยนะ จะได้เห็นหมอกใกล้ๆเลย บริเวณจุดใกล้เคียงดอยพุ่ยโคก็มีสถานที่กางเต็นท์ของเอกชนอยู่ที่หนึ่งนะครับ ชื่อว่าม่อนเลฮะครับ เป็น เดินทางได้สะดวก ครับ สามารถเอารถยนต์ขึ้นไปจอดที่ลานกางเต็นท์ได้เลยครับ ค่าบริการรู้สึกว่าจะประมาณ เต็นท์ละ100หรือ150อันนี้แหละครับ ไม่แน่ใจครับ ส่วนจุดกางเต็นท์บนดอยพุ่ยโคแห่งนี้นะครับไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ แต่ว่ามีห้องน้ำให้ใช้ เฉพาะ ถ่ายหนักถ่ายเบา ส่วนอาหารการกินน้ำดื่มเราต้องเตรียมขึ้นมาเองนะครับ ทุกคน ถ้าไม่ได้เตรียมมานี่กินข้าวลิงแน่ๆ เอ้ยไม่ใช่ข้าวลิง ข้าวลิงก็ไม่มีให้กินครับ ดอยพุ่ยโคแห่งนี้จะมีความสูงประมาณ 1,400 เมตรจากระดับน้ำทะเลครับทุกคน อากาศเย็นแล้วก็ลมแรงตลอดทั้งปี
มาดูสีเขียวๆของต้นไม้ แล้วก็ตัด ภาพมาด้วยหมอกขาวๆทะเลหมอกขาวๆครับทุกคนฝั่งตะวันตก ดูหมอกให้เต็มอิ่มไปเลยครับทุกคน นี้นะ ลมค่อนข้างแรง
และนี่คือต้นเดียวดาย ซึ่ง อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ต้นเดียวนะครับ ซึ่งชื่อจริงๆของเขาแล้วคือชื่อว่าต้นสารพีป่าครับ แต่เนื่องจากว่าเขาอยู่ คนเดียวอยู่ฝั่งนี้อยู่ ต้นเดียวโดดๆ ผู้คนก็เลยเรียกเขาว่าต้นเดียวดายครับ ซึ่งเป็นมุมฮิตที่ว่าใครมาแล้วก็จะต้อง ถ่ายรูปกับเจ้าต้นเดียวดายต้นนี้กันทุกคนครับ หลังจากชมวิว 360 องศาเรียบร้อยแล้วสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าเต็มปอดแล้ว ก็ได้เวลาอาหารเช้ากาแฟของลุงแหวงแล้วครับ นี่ครับ มันบรรยากาศนั่งต้มกาแฟ วิวกับวิว 360 องศา ฟินแล้วครับทุกคนดูสิ กาแฟหอมหอมขมปีดำปีด <laughs> ก็ได้บรรยากาศดีครับทุกคน ก็น้องๆที่ขึ้นมาด้วยกัน 4-5 คนก็ไม่มีใครดื่มกาแฟเลยลุงแหวงก็ดื่มอยู่คนเดียวพวกเขาก็พากันไปบางคนก็เริ่มเก็บเต็นท์แล้วครับพอน้ำค้างแรงมากก็ต้องรอให้เต็นท์แห้งลุงแหวงก็นั่งดื่มกาแฟไปกินกาแฟไปเฮ้ยกินขนมปังไปทีนี้ก็จะได้เวลากลับแล้วครับ
ถือกระบองด้วย <laughs> เป็นยังไงบ้างครับทุกคนบรรยากาศทะเลหมอกบนยอดพุ่ยโคลุงแหวงก็พยายามเก็บบรรยากาศให้ได้เยอะที่สุดให้เพื่อนๆได้ดูเนาะแต่ก็ไม่ใช่มืออาชีพเนาะก็ทำได้เท่าที่ทำครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ หรือคนที่มาผู้ที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด Subscribe ให้กับลุงแหวงตูดเหล็กพาเลาะพาแอลแอลก็อายุ60มาได้แอลฟังตายด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ